ในแง่ของ feedback ก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไปดูนี่ก็เรียกว่าน่าเสียดาย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เลดี้กาก้านี่จะกลับมาเล่นคอนเสิร์ตให้เราได้ดูกันที่เมืองไทยอีกนะคะ ส่วนในแง่ของความปลื้มปริ่มคุณผู้ชมค่ะ ไม่มีใครจะเกินกลุ่มนี้ละ กลุ่มที่ได้สบตาในระยะประชิดค่ะ
หลังตั้งเต็นท์นอนรอที่สนามราชมังคลากีฬาสถานมาเกือบสัปดาห์ ในที่สุดความมุ่งมั่นของกลุ่ม Little Monster Thailand Loves Lady Gaga ทั้ง ห้า คนก็สำเร็จสมใจค่ะ เมื่อทีมงานของกาก้าเลือกให้เป็นคนไทยเพียงกลุ่มเดียว ที่ได้ใกล้ชิดแบบสุด Exclusive กับนักร้องหลุดโลกหลังคอนเสิร์ต พร้อมกับมอบ Monster Key ที่ระลึกให้เองกับมือค่ะ
ได้เจอเธอใกล้ๆ เธอกอด เธอคุยกับทุกคนแบบ friendly มากอะค่ะ แล้วก็นิสัยดีมากปากหวานมาก
ยังไงครับปากหวานยังไงครับ
ก็เขาออมบอกว่าออมรอมาสี่ปี เขาก็บอกว่าเขาขอโทษที่ทำให้รอนาน แล้วก็เขาสัญญาว่าเขาจะมาอีก
ก็ยืนร้องไห้แล้วนางก็เข้ามากอดนางเข้ามากอดเลยแล้วก็
นางบอกว่าขาสวย
นางบอกว่าขาสวยด้วย
ขณะที่โอมวรัชยาแฟนคลับตัวแม่เจ้าของฉายา Shade of Gaga หรือเงาของกาก้าที่ทำเก๋อีกครั้งด้วยการสวมชุดไทยไปดูคอนเสิร์ต ก็ไม่เสียความตั้งใจค่ะ เมื่อเลดี้กาก้าออกปากว่าจำเธอได้ จากวันที่ไปรับที่สนามบินดอนเมือง แถมยังขอยืมชฎาของเธอไปใส่ร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตทำเอาแฟนคลับผู้โชคดีเซอร์ไพรส์สุดๆเลยล่ะค่ะ
ยื่นให้ปุ๊บเขามองมาที่โอมแล้วเขาก็ชีบอกว่าอยากให้ฉันใส่เหรอ ใช่แล้วก็บอก yes yes อยากให้ใส่บอกว่าโอเคก็ยื่นมาเขาก็ให้การ์ดเอามาให้เขาบนเวที แล้วก็ใส่ แต่ว่าตอนแรกเขาใส่ไม่เป็นเขาก็มองว่าใส่ยังไงแบบ เอ๊ะ หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาแล้วเขาทำหน้างงๆล่ะ แล้วก็เขาก็ใส่องค์ก็บอกโอเคโอเคเขาก็ใส่แล้วเขาก็ไปร้องเพลงแทนจนต่อให้ตอนนี้จะได้จะได้แบบว่าใกล้ชิดมากขนาดแต่ว่าชฎาที่อยู่บนหัวโอมตอนนี้เป็นไปอยู่บนหัวของกาก้าแล้ว
งานนี้นะคะถึงจะปลื้มใจกับฝันที่เป็นจริง แต่ก็มีเรื่องให้ทุกข์ใจค่ะ เพราะสมาร์ทโฟนของตัวเองหล่นหายในคอนเสิร์ต แต่เจ้าตัวก็บอกว่าคุ้มนะคะ เมื่อเทียบกับเหตุการณ์ตื่นเต้นที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้สัมผัสค่ะ
โอ้ยเจออย่างนี้เป็นเราเราก็ปลื้มเหมือนกันแหละเนาะโอเค